ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ
ก็มายังที่แอป Lazada ของเรานะครับ ที่บัญชีทางด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีเงินเข้ามาอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็กดเข้าไปดูก็จะเป็นมียอดเงินเข้ามานะครับแล้วกดเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราสังเกตดูก็จะเห็นนะครับ จะมีเมนูเขียนว่าถอนเงินกดเข้าไปเลยนะครับ การถอนเงินก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือถอนเงินจากการเติมเข้าไป แล้วก็การถอนเงินจากเงินที่คืนสินค้ากลับมานะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะเลือกเป็นเงินที่คืนกลับมานะครับ กดทางด้านล่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเลือกดำเนินการ กดดำเนินการได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเจอยอดเงินที่เราสามารถที่จะโอนคืนได้นะครับ เราก็มาเลือกเพิ่มบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับ ทางด้านล่างที่เขียนว่าปุ่มเครื่องหมายบวก เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ จากนั้นเราก็ทำรายการเลือกบัญชีธนาคารปลายทางของเราว่าธนาคารที่เราจะโอนไปเป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบกับธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อที่ตรงกับ Book Bank ของเรานะครับ Book Bank ก็คือสมุดบัญชีธนาคารนะครับ ใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัญชีกรอกให้ถูกต้องนะครับ เมื่อกรอกเสร็จครบหมดแล้วนะครับ ก็มาอย่าลืมกดปุ่มยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ เช็คดูความละเอียดเรียบร้อยทั้งหมด กดเพิ่มบัญชีธนาคาร เมื่อกดบัญชีธนาคารเสร็จแล้วก็จะมีบัญชีธนาคารเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ จากนั้นกดหน้าถัดไปนะครับ ก็จำนวนเงินนะครับที่เราเลือกไว้ จากนั้นก็ยืนยันการโอนครับ จากนี้ก็ใส่รหัสพินนะครับ รหัสพินตรงนี้ก็จะเป็นรหัสแอป Lazada ของเรานะครับ ซึ่งเป็นรหัสที่เราตั้งไว้ก่อนเข้าแอปนะครับ แล้วก็เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ ก็กดตกลงครับ เงินก็จะเข้ามาทันทีเลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ